ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีตลาดพลูเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา
เสียงนกน้อยร้องขานเรียกยามรุ่ง
อันนี้คือขบวนแรกเลยถูกไหมครับ
รถไฟ
ใช่ครับขบวนแรกของทุกวัน
ตลาดพลูตี 5กับอีก 21 นาที
ตี 5 ใช่ครับ
ผู้โดยสารที่เขามารอส่วนมากเป็นใครอะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแม่ค้าคนทำงานบางครั้งก็เป็นนักเรียน
หลายๆคนเห็นรถไฟแบบนี้คิดว่าไม่มีคนใช้แล้วจริงๆก็ยังมีคนใช้อยู่เยอะมาก
คนใช้เยอะอยู่ฮะ6 โมงกว่าเนี่ยคนจะเต็มขบวน
ครับ ผมถามอย่างนึงสิปกติผมเป็นไฟฉายอะมันเป็นสีเขียวอะครับเพราะอะไรครับ
สัญญาณของเราเนี่ยใช้สองสีคือสีเขียวกับสีแดงสีเขียวคืออนุญาต
สีเขียว สีเขียว
อนุญาตคือเวลาเรากดสีเขียวเนี่ยพอขบวนรถเห็นก็คืออนุญาตให้เข้าสถานีสมมติว่าถ้ามีเหตุอะไรที่เราไม่อนุญาตให้เข้าก็กดสีแดงค้างไว้
อ๋อแบบนี้
แต่รถก็จะเห็น
ซึ่งเมื่อกี้ผมเห็นต้นทางก็ทำแบบนั้นนะ
ใช่ครับถ้าเป็นกลางวันจะใช้ธง
นอกจากวิถีชีวิตข้างทางรถไฟของชาวตลาดพลูแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ขึ้นชื่อเลยของชุมชนนี้ก็คือเรื่องอาหารครับตลาดพลูถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของอาหารที่ขึ้นชื่อว่าถ้าอยากกินของอร่อยให้มาที่นี่และเมนูที่ไม่กินไม่ได้เลยนะครับก็คือกุยช่ายครับเราจะเห็นกุยช่ายได้ทุกที่ทุกตรอกทุกซอกทุกมุมที่ตลาดพลูซึ่งแต่ละร้านก็มีสูตรเด็ดที่แตกต่างกันออกไปครับถ้ามาตลาดพลูก็ต้องกินกุยช่ายเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันคู่กันมาตอนไหนฮะ
คู่กันตอนโอ้ยเป็นร้อยกว่าปีแล้ว สมัยก่อนกุ้ยช่ายอ่ะจริงๆอ่ะอยู่ซอยลงเจไม่ใช่อยู่ตลาดพลูนะ
ลงเจเหรอครับ
ซอยลงเจเทิดไทย21บ้านไหนก็ทำกุ้ยช่ายขายอาซิมอาเอิมอาเจกอาแปะทำแต่กุ้ยช่ายขายแล้วก็ต่างคนต่างไปขายคนละที่
กุยช่ายในความทรงจำจริงๆมันจะเป็นแบบไหนครับเพราะเดี๋ยวนี้มันถ้าที่ผมเห็นมันจะเป็นแบบแป้งมันจะบางมากเลย
บางมากก็หมายความว่าเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้ถ้าทำหนาๆวัยรุ่นไม่ชอบหรอก
เพราะคนนี้กินแป้งน้อยเนาะ
ใช่
นอกจากแป้งกุยช่ายมันมีอะไรอีกครับที่เขากินกัน
มีกุ้ยช่ายมีมันแก้วมีหน่อไม้มีเผือก แล้วตอนหลังก็มามีกะหล่ำปีมีมันม่วงมีเห็ดรวมสีแดงอ่ะเนี่ยใบโพ
อันนี้ตอนเด็กผมวันไหว้ต้องกินอันนี้นะ
ใช่ใบโพแล้วมาทอดนะกรอบ
ทอด
ฟู
ต้องทอดอยากกินแบบทอดมากเลยอ่ะ
อ้าวเพี้ยวจัดการ
ไม่มีอะไรมีความสุขมากกว่านี้แล้วอยู่ตลาดพลูหน้าร้านกุ้ยช่ายแล้วเขาอุตส่าห์ทอดได้กินอันนี้คือที่สุดแล้วนะถ้าเป็นเวลาผมตื่นเช้ามาวันไหว้อย่างแรกคืออันนี้ทอดรออยู่แล้วก็เราตัดหัวแบบนี้
ตันหัวแบบนี้
แล้วก็อันนี้มื้อแรกของวัน
เขาก็กินแล้วเข้าปาก อร่อยมาก เผือกนะหอมหอม
คิดถึงตอนเด็กเลยอ่ะ
คิดถึงตอนเด็กใช่ไหม
นอกจากกุ้ยช่ายแล้วมีอะไรขายอีกตลาดพลูอาหารยอดฮิต
อาหารยอดฮิตบะหมี่
สวัสดีครับอยากได้ที่มันเป็นหม้อไฟอะครับชิ้นสดเปื่อยข้าวถ้วยหนึ่งด้วยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับ ผมกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาหลายร้านผมไม่เคยเจออันนี้ในภูพริกอะ
มันเป็นเต้าหู้ยี้
เขากินเต้าหู้ยี้ในก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ด้วยเหรอครับ
ครับได้ครับ
หรอ
ครับ
กี่ปีแล้วร้านนี้
รุ่นอากงอะ100 กว่าปี107แล้ว
100 กว่าปีแล้วเหรอครับ
ใช่
107 ปี
ใช่
เคยมีคนเขาสั่ง2เส้นไหมครับ
มี
สั่งได้ใช่ไหมครับ
เส้นใหญ่เส้นหมี่ผสม
ผสม1ถ้วยครับ
เอาเลยค่ะ
เอาแบบจัมโบ้เลย เครื่องมีอะไรบ้างนะ
<laughs> ก็มีคอไก่มีเลือดมีหน่อไม้มีหนังหมู
ผมรู้สึกไปเองว่าที่นี่น้ำมันจะดูข้นๆกว่าที่อื่นนะใช่ไหม
<laughs> ใช่
สีมันออกข้นๆน่ะ
น้ำข้น
โค้กนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อนี่ไงที่เรียกว่าโค้กเป็นขัน
ใช่ครับมีโลโก้ของโค้กติดอยู่ตรงนี้เลย
อันนี้คือ
original เลยนะขันนี้ประมาณ 30-40 ปีที่แล้วครับ
ไม่ใช่อันใหม่หรอครับ
ไม่ใช่เมื่อก่อนเราเป็นยี่ปัวนะขายเกี่ยวกับพวกกาแฟพวกน้ำอัดลมพวกนี้แล้วเราสั่งเยอะเราได้มาฮะ
เสร็จแล้วก็เลยมาใช้ในร้าน
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้อร่อยมากเลยครับถ้าเป็นอย่างเงี้ย
มันจะเย็นนะเป็นขันมิเนียมเนาะ
ใช่โอ้โหต้องแบบนี้แหละ นี่เลย
ชื่นใจ
นี่คือโค้กแบบไทย
<laughs> ใช่
อร่อยอันนี้เครื่องเยอะมากเลยครับ
ครับอันนี้มันใช่หนังหมูทำนะมันไม่ใช่กระเพาะปลานะแต่ลูกค้าเนี่ยเวลามาทานเนี่ยเขาเรียกเป็นกระเพาะปลาแต่จริงๆไม่ใช่
ตอนเด็กๆผมกินเส้นหมี่แบบนี้
ใช่ครับ
ที่เป็นรถเข็นนะครับ
ใช่ครับ
ไอเราก็เรียกกระเพาะปลา
ใช่
แล้วปรากฏวันหนึ่งพ่อพาไปกินกระเพาะปลาจริงบอกไม่อร่อย อยากกินแบบนี้เพิ่งรู้ว่าเป็นหนังหมู
อ่า เป็นหนังหมูเป็นหนังหมู
ใช่แต่อันนี้อร่อยมากเลย
ครับผมเพราะใช้เวลาตุ๋นทิ้ง 3-4 ชั่วโมงนะแบบนี้นะฮะ
น้ำซุปมันก็เลยอร่อยแต่ต้องไปกับอันนี้ด้วยนะ
<laughs> ขอบคุณครับ
อร่อยครับอร่อยจริงขอบคุณนะครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อร่อยนอกจากร้านอาหารเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างยาวนานแล้วชุมชนตลาดพลูยังคงเก็บเอาวิถีชีวิตแบบย้อนอดีตไว้ได้เป็นอย่างดีคุณสามารถหาไลฟ์สไตล์สุดคลาสสิกได้ง่ายๆที่นี่ที่ถูกพัฒนาให้เข้ากับยุคสมัยได้อย่างกลมกลืน
ผู้นั้นเป็นผู้เจริญ เป็นเพราะเหตุอันใดจึงเป็นผู้เจริญเพราะเราทำความดีต่อคุณพ่อคุณแม่ของเรา
เสียงนกน้อยร้องขานเรียกยามรุ่งรถไฟหายไกลพุ่งสู่อำเภอ สะกิดใครปลุกใครแอบนอนสุขในผ้าห่มเธอไอหนาวเย็นเรอละเมอพาใครเพ้อคงไม่แปลก เสียงวูดแลวีดกองดังกังวาน
สวัสดีครับ มีโค้กไหมครับ
ลมตะวันออก
แบบนี้เลย
มาเย็นดีแท้ ร้อนในเมืองเบื่อเต็มที่เลยที่แน่
ขอบคุณนะครับ
อำเภอเมืองที่คุ้นแดนเคยได้พัก
ฟื้น ขอบคุณนะครับ ผมเข้าใจถูกไหมคือพี่เกิดและพี่โตที่ตลาดพลูถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ เป็นคนตลาดพลูแต่กำเนิดเลยค่ะ
มันเหมือนเดิมไหมตลาดพลูอ่ะ
โอ้มันไม่เหมือนเดิมหรอกค่ะ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจากการที่เมื่อก่อนเนี่ยชุมชนเราเนี่ยเป็นย่านที่สำหรับอยู่อาศัยในลึกเข้าไปตามซอยต่างๆ ก็จะเป็นสวนเป็นท้องร่อง แต่ปัจจุบันนี้มันเหมือนกับว่าตลาดพลูเนี่ยมันกลายเป็นแหล่งพาณิชย์นะคะ มีร้านอาหารมีศูนย์อาหาร คนในพื้นที่เนี่ยก็ต้องปรับตัวเพื่อให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในย่านตลาดพลู
ตลาดพลูคนเดิมๆคนเก่าๆคนแก่ๆอยู่ไหม
ยังมีอยู่ค่ะแต่เปอร์เซ็นต์น้อย เรามีการย้ายไปตั้งแต่ตอนที่สะพานเนี่ยสร้างขึ้น
ไอ้ที่เรายืนคุยตรงนี้
ถูกต้องค่ะคนเป็นสะพานที่ตัดผ่านเหมือนกับเศรษฐกิจตอนที่มันบูมๆเนี่ยมันได้หายไป แล้วด้วยความที่รากเหง้าของคนตลาดพลูเนี่ยเป็นคนที่แบบทำอาหารเก่งนะคะแล้วก็มีฝีมือในการทำอาหารเขาก็ได้ปรับตัวที่จะทำอาหารอะไรใหม่ ๆ ที่เขาทำกินในบ้านเนี้ยเอาออกมาชิมเอาออกมาแจกก่อนแล้วก็เอาออกมาขายทำให้ตอนนี้ตลาดพลูเหมือนกับว่าเป็นศูนย์รวมอาหารอร่อย
ถือว่าเป็นศูนย์รวมอาหารที่ใหญ่ที่หนึ่งเลยนะในกรุงเทพอ่ะ
ในย่านนี้ก็จัดว่าใหญ่อยู่ค่ะ
ครับ
ก็มีชื่อเสียงอยู่
แต่ผมการบริหารจัดการพื้นที่ดีขึ้นนะอย่างเช่นตลาดหรืออะไรต่างๆนานาก็มีการจัดการที่ดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเหมือนกับการที่เราได้ยกอาหารหลายๆร้านที่เป็นร้านเด็ดร้านดังเนี่ยมารวมกันไว้ก็สะดวกในการค้นหา
ครับสวัสดีครับ ดีครับเสื้อสวยนะครับ ไอ้นมครกนี่น่ากินอยู่แล้วแหละแต่ถ้ามาจะได้เจอโบแบบนี้ถูกไหม
ใช่เจอ
ต้องโบใหญ่อย่างนี้ทุกครั้ง
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ ที่นี่ได้ข่าวว่าขึ้นชื่อมากเลยนะกี่ปีแล้วครับที่ขายมา
เฉพาะป้าเอง30 กว่าปีแล้วค่ะ
30 กว่าปีแล้วผมชอบบางมีฮาให้อ่ะ
จ้าเอาน้ำชาฟรีจ้ะสามารถเติมได้ตลอดเวลาจ้ะ
อันนี้ไหม ฮาอร่อยเมื่อก่อนมันไม่มีที่นี่นี่ขายที่ไหนอะครับ
ขายอยู่ที่หน้าร้านทองค่ะ
ตลาดพลูเหมือนกัน
ตลาดพลูค่ะปากซอยเทิดไทย18เลยค่ะ
เมื่อก่อนขายอยู่ที่ไหนครับ
ตรงหัวโค้งเทิดไทย25มันพอดี
เทิดไทย25เลยแล้วพอมาอยู่ที่นี่เป็นไงบ้าง
ดีค่ะสะดวกสบายแล้วก็ลูกค้าบอกดีนะป้ามาซื้อป้าเท่านึงนะซื้อได้หลายอย่างเลย
อันนี้ดีผมเคยได้แต่เราอะไปเกาหลีแล้วไปซื้อแฟรนไชส์มาเปิด เพิ่งเคยได้ยินว่ามีคนเกาหลี
เกาหลี
มาบ้านเราแล้วซื้อแฟรนไชส์บ้านเราไปเปิด
ค่ะ ใช่
ต้องกินอะไรมาที่เนี่ย
บะหมี่เส้นสดหมูย่างค่ะ
บะหมี่คือมาจากไหนยังไงอะ
ต้นตำรับ100 ปีมาแล้วตั้งแต่รุ่นอากงของที่บ้านเอง
เข้าใจละอันนี้อร่อยมากเลยมีตั้งแต่30 บาทนะรังนก
มี30 40 50แล้วแต่ค่ะว่าใส่เครื่องนี้ทางร้านไม่เคยคิดตังค์เพิ่มเนี่ย
มีทุกอย่างเลย
ใช่จ้ะ
ชอบพวกนี้มากชอบผ้ากันเปื้อนด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมต้องเตาถ่านอะ
มันจะได้ความร้อนแล้วก็ได้กลิ่นของเตาถ่านนะคะซึ่งลูกค้าที่ทักมาสั่งแบบนี้จะต้องใจเย็น
ถ้าไม่ใจเย็นมันก็ไม่ได้ที่
ใช่ใช่ค่ะ
ของบางอย่างต้องรอ
ใช่
โอ้โหกิน ผมเป็นโค้กมาทำให้ที่นี่ใหม่ก็ดีนะหนึ่งสว่างมากเลยแล้วก็ผมเห็นโต๊ะตรงนี้ก็เขียนว่า
ค่ะ มีพื้นที่นั่งกิน
นี่เป็นโต๊ะโค้กเหมือนกันอีกอย่างคือที่ผมไม่ค่อยเห็นก็คือที่ล้างจานที่แบ่งเศษอาหารด้วยซึ่งนี่โค้กมาทำให้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ด้านนู้น ใช่ค่ะมีถังขยะแยกแห้งเปียกโต๊ะไฟป้ายร้าน
โค้กฟู้ดมาร์คดีครับดีครับ
ดีจริงๆค่ะ
ไม้ละ3 บาทหรอ
ไม้3 บาทค่ะ
ไซส์นี้อร่อยเลย
ได
ไซส์นี้ปึ๊ด้งึดปึ๊ดปึ๊ด แต่มันเพลินไปหน่อยนะบางทีมันจะกินเพลินไปหน่อย
<laughs> ใช่หนูขายตั้งแต่ไม้ละบาทตั้งแต่รุ่นคุณแม่แล้ว
รุ่นแม่ไม้ละบาทว่ามาอยู่แบบนี้เป็นไงบ้างอะ
หนูอยู่ตั้งแต่เขายังไม่ได้ทำตลาดจนตอนนี้เขาทำตลาดใหม่
คนเยอะมากแล้วตอนนี้คือแบบโอ้โหลูก่ค้ามาเต็มเลย
ใช เยอะมาก
นี่คนมาอย่างนี้ทุกคืนเลยเหรอ
ทุกคืนค่ะยิ่งหยุดยาวคนยิ่งเยอะค่ะ
ผมเห็นคนมารับเดลิเวอรี่เยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่
ผมเห็นว่าโค้กเขาเข้ามาสอนเดลิเวอรี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ขายดีไหม
ก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่
<laughs>
ทุกครั้งแม่ค้าบอกได้อยู่ว่าขายดีก่อนที่โค้ชจะมาปรับปรุงพื้นที่ที่นี่มันดีขึ้นเนี่ยเขาได้มีถามความคิดเห็นก่อนไหมครับว่าควรจะปรับยังไงหรือปรับพื้นที่มันเป็นยังไงครับ
มีค่ะก็จะเรียกผู้ค้าประชุมกันทั้งหมดประมาณ40กว่าล้านก็ขอความคิดเห็นข้อเสนอแนะต่างๆแล้วก็ลงประชามติว่าต้องการให้โค้กมาพัฒนาตรงนี้ไหมแล้วทุกคนก็คือยกมือเห็นด้วยที่ให้มาพัฒนาใช่ค่ะเพราะว่ามันก็ดีเนาะเพราะว่าทำให้ดึงคนเข้ามาเยอะ
อยากทำแบบนี้ ใช่พวกผมเห็นคนมากินตลอดเลยนะแต่ก็ยังมีคนนั่งเล่นหมากรุกตรงนั้นด้วยนะ
เป็น signature ของที่นี่
อ๋อต้องมีคนเล่นหมากรุก
ต้องมีคนเล่นหมากรุกอันนี้ก็รุ่นแบบรุ่นเดอะๆรุ่นแบบอากงรุ่นพ่อมานั่งเล่นตรงนี้
ยังคงเล่นหมากรุกตรงนี้อยู่
ยังคงเล่นตรงนี้
ในฐานะคนที่เกิดและเติบโตที่ตลาดพลูครับนิยามผมว่าตลาดพลูคืออะไรชุมชนแห่งนี้คืออะไร
สำหรับพี่นะคะ เป็นชุมชนคนไทยเชื้อสายจีนนะคะที่มีศิลปะวัฒนธรรมนะคะมีประวัติศาสตร์ยาวนานแล้วก็ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนแปลงปรับตัวไปเรื่อยๆเป็นชุมชนที่เข้มแข็งแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆความเป็นนิยามของคนตลาดพลูของเราไม่ว่าไปที่ไหนอยู่ที่ไหนก็จะเรียกว่าเป็นคนตลาดพลูค่ะ
ไม่ว่าไปไหนอยู่ไหนก็เป็นคนตลาดพลู
ใช่ค่ะ
การได้เห็นอีกชุมชนหนึ่งที่มีความสุขแบบนี้ผมดีใจนะเห็นเขายังเกื้อกูลกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วอยู่ด้วยกันได้เป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
ชุมชนตลาดพลูถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาแต่ที่แห่งนี้ก็ยังคงอนุรักษ์อัตลักษณ์ดั้งเดิมไว้ได้เป็นอย่างดีทั้งเรื่องของอาหารและวิถีชีวิตของคนในชุมชนเหมือนกับโค้กเครื่องดื่มที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานและมีส่วนร่วมพัฒนาชุมชนอย่างกลมกลืนนั่นเองครับ
แววเสียงวูดดัง แววมา ลมพัดหนาวเข้าปะทะพาใจชื้นเย็นไปซีรีไทยต้องไปให้ทันคนเคยใกล้กันต้องพลาดเพราะใกล้คงเสียใจคงไม่แปลก